จะตายเอาแล้วครับ เอาแล้วใส่เลยครับแบบนี้โอ้โหเอาสุดครับเรียบร้อยครับ ตายไปหนึ่งตัวครับแบบนี้ ยังมีโอกาสอยู่ครับปูต้าเดอะวิบวับแต่ป้อมจะแตกก่อนหรือเปล่าครับ ใส่ตรงนี้แล้ว ใส่สุดแล้วต้องมีคนเจ็บต้องมีคนตายครับไม่งั้น ไม่รู้ผลครับ เขาขังอยู่แล้วครับถ้าไม่ติดตังเพื่อนโอเคครับ เอาแล้วปั่น ใส่สุดแล้วครับปูต้าเดอะวิบวับในเมื่อป้อมไม่มีครับ <laughs> เอาอีกแล้ว เอาแล้วครับแทง งัดได้หนึ่งทีหรือเปล่าครับงัดไปก่อนครับมีสาบหินอยู่ด้วยกันทั้งคู่ครับเอาสาบหินก่อนเลยครับปูต้าดีวับแล้วงัดคือสาบหินเหมือนกันแล้วงัดได้ปั่นอีกหนึ่งดีครับและแน่นอนครับเป็นออมสินชนะไปครับ ในเมื่อแลกกันแบบนี้ครับมาครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับระหว่างปูต้าเดอะวิวับและออมสินครับและออมสินที่ฟอร์มฮอตมากๆในเมื่อกี้ครับเข้ามา trade ปูต้าเดอะวิวับไปก่อนแล้วครับหนึ่งปั่นครับว่า trade ไป trade มาเลือดเท่ากันเฉยครับและดูเหมือน ออมสินครับ จะพยายาม เก็บเงินครับ trade หมัดไปหนึ่งดอกครับแล้วปั่นคืนตรงนี้ครับแต่ว่าโอ้ยปูต้าดีบัฟเจ็บมากกว่าครับเรียกว่าออมสินน่าทำตามสัญญาของศิษย์พี่ครับที่ แอล เอ็ม Eternal ได้พูดไว้ครับ ว่าทำเพื่อ โอ ที อีกหกชีวิตครับ เรามาดูกันครับว่าใครจะได้ชนะไปในแมตช์นี้ครับปูต้าดีบัฟเองก็รอบที่เจอกับสแตงก็ได้โชว์เชิงอันหนาและเหลี่ยมจัดของเขาไปแล้วครับแต่ว่ามาเจอกับออมสินแบบนี้ครับมันจะเป็นงานยากหรือเปล่าครับต้องรอดูฮะต้องรอดู และดูการที่เข้ามากดดัน creep ครับเล่นเหมือนที่เล่นกับ แอล เอ็ม Arsenal เมื่อกี้เลยครับแต่ไม่เข้าตี creep ด้วยครับ เพื่อ save เลือดตัวเองครับว่าเลือดได้เปรียบอยู่แล้วครับ แล้วเข้าไปแบบนี้ครับปั่นไม่ได้อะไรครับ เรียกว่าเอาเราไปยืนตรงนั้นครับเอาแล้วเอาตรงนี้คืนเหมือนกันครับ damage เท่าเทียมครับการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมตรงนี้ครับร้อนๆน่ะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยครับ ไม่สิแพ้ แพ้ผมเหลี่ยมทุกตัว <laughs> เอาแล้วโอ้โหปัดได้ก่อนเลยครับ เอาเรื่องครับ ต่อให้กดดันได้ครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเก็บคิวไปได้ครับ ช่วงนี้มีคน stream อาร์ โอ วี โคตรเยอะเลยใช่ไหมครับ เยอะจริงครับเยอะจริงครับแต่ก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่าคนเล่นเยอะครับเราจะเห็นคน stream เยอะก็ไม่แปลกครับนะครับ แอล เอ็ม ตะโกนมาแล้วครับว่าออมสินครับออมสินครับเรียกว่าต้องส่งเสียงเชียร์กันให้ดังเข้าไว้ครับจะได้เป็นกำลังใจกับออมสินแล้วเข้าไปปาดโอ้โหแล้วหลบตรงนี้มาได้ครับหลบมังกรไปได้ครับทำให้ปูตาเดอะวิบวับตอนนี้เลือดครึ่งหลอดปั่นเก็บโอ้โหถ้าเกิดเผลอไปเข้าพุ่มตรงนั้นจะโดนเอานะครับเนี่ย เอาแล้ววิ่งหาเลยครับปั่นไปก่อนหนึ่งทีแล้วหลบงัดเราโดนงัดมาต่างคนต่างงัดกันได้ครับแล้วต่อยแลกกันมังกรกันไปเป็นมังกรบินชนมาก่อนครับและเอาคืนอย่างทันควันครับแต่กลายเป็นออกโอ้ยแล้วปูตาดิวับโอ้โห เหมือนจะได้เปรียบเมื่อกี้ครับแต่พอออมสินลงมาก็ได้คืนไปเหมือนกันครับ ทันทีคือหินฟื้นฟูครับอ๋อ อย่างคนลาวและกัมพูชาใช่ครับใช่ ปูต้าครับเอาแล้วครับเริ่มมีคนเชียร์ปูต้าบ้างแล้วครับ เอาครับต่างคนต่างเชิงหนาแล้วเข้าไปก่อนเลยครับตอนนี้ออมสินเอาแล้วเอาคืนเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าได้คนเดียวครับแต่ก็อย่างที่บอกครับ โอ้โหดูดูออมสินปั่นกูมุมตรงนี้ครับเลือดเพิ่มมาเกือบข้อครับ ปูต้าไม่มีเวลาครับที่ได้เข้ามาปั่นแบบนั้นครับเข้าไปแลกไม่ได้ตอนนี้ครับ ต่างฝ่ายต่างระวังเหมือนกันครับเอาแล้วเข้าไปปั่นมาทีนึงครับ กดดันสุดๆครับสมเป็นผู้เชี่ยวชาญเลน อี เอ็กซ์ พี แห่ง โอ ที จริงๆครับ ไม่ยอมให้ ฝั่งตรงข้ามได้เปรียบในเลนเลยครับพอได้เปรียบนิดเดียวครับกดต่อไปเรื่อยๆครับ แลกเปลี่ยนให้เท่าเทียมเข้าไว้ครับเล่นให้เหมือนเดิมเข้าไว้พอได้ความได้เปรียบแล้วครับ แล้วดูครับเยกปูตาดีว่าพยายามจะเสี่ยงเอามันหืมต่อยสอง step ครับแล้วปั่นเอาคลิปไปครับ หมด wave ไปครับแต่แบบนี้ครับ แล้วดูครับ ออมสินออมสินตัดสินใจครับไม่เข้าครับ แล้วไม่ออกป้อมเราจะไม่มีวันแพ้ เอาเอางัดไปหนึ่งทีครับตัดไปอีกทีนึงครับเป็นมังกรบินมาแล้วครับชนไปแล้วครับ แต่เหมือนจะไม่ได้เข้าอะไรครับ โอ้โหนี่โดดเข้ามาครับ ระวังจะโดนมังกรงัดเข้าไปนะครับเอาจนได้ครับแล้วปั่นไม่โดนครับ ถ้าปั่นโดนก็เจ็บอยู่เหมือนกัน แต่เริ่มกลับมาเลือดกลับมาเท่าเดิมแล้วครับ เอาแล้วปล่อยมังกรกระแทกไปได้ก่อนหนึ่งทีจริงความได้เปรียบครับแล้วกระแทกไม่โดนทำการไม่โดนตรงนี้ครับแล้วปั่นกันโดนโอ้โหแล้วโดดหนีออกมาแบบนี้ จะเสียเปรียบหรือเปล่าครับออมสินเสียเปรียบแล้วครับ เสียเหลี่ยมตรงนี้เลยครับกดสติ๊กเกอร์เย้ายวนไปก่อนนะมาออกมาเลยครับจะเข้าก็เข้ามาครับ อย่าไปหลบอยู่ในพุ่มครับแต่ว่าดูดิครับ โอ้โหออมสินจะตายครับตอนนี้โอ้โหบูต้าดีว่าเพราะอดทนดีจริงๆครับ ดูเหมือนคนที่ต้องเดิมพันแล้วล่ะ <laughs> เหมือนสู้กับตัวเอง เอาหู เอาแล้วก็แทกคืนเหมือนกันแล้วโดนต่อยคืนเหมือนกันแล้วงัดได้อีกทีนึง ไม่ยอมครับ เทรดเลิกกันไปเทรดเลิกกันมาครับ เรียกว่าทันกันทั้งคู่ครับสองคนนี้ ไม่ได้มีใครปล่อยให้ ฝ่ายไหนได้เปรียบไปครับ เอาแล้วโดดใส่สอง step ตรงนี้มาครับแล้วโดนงัดหรือเปล่าครับออกไม่ทันแล้วครับงัดไปครับเลือดจะหมดหลอดแล้วครับสาบหินหรือเปล่าจะใช้ไหมครับออมสินเขาลืมใช้หรือเปล่าครับ รอจังหวะ burst damage สวยๆครับ ต้องรอดูครับ ตอนนี้อยู่ที่ประสบการณ์แล้วครับ ใครจะพลาดก่อนกันครับแต่ที่แน่ๆ step ฝีมือการใช้ skill พอๆกันครับตอนนี้ แน่นอนว่า โอ้โหดูครับ โอ้โหแลกกันเท่าเทียมจริงๆครับ สูสีจริงๆแล้วบินมาชนแบบนี้ครับปั่นไปทีหรือเปล่าโอ้โหเจ็บๆเลยครับ จากที่ได้เปรียบกลายเป็นออมสินกลับมาได้เปรียบอีกแล้วครับแล้วไม่ปล่อยให้ creep เข้าป้อมด้วยครับเอาแล้วงัดเลยครับแล้วโดนงัดอีกทีหนึ่งปาดได้หรือเปล่าครับโอ้แล้วเอาเลยเอาสุดครับเอาสุดครับออมสินเอาโดนมังกรครับเอาหูเจ็บ สามหินไปก็ไม่ช่วยเมื่อกี้ปิด damage ไม่ลงครับเอาแล้วโดนเอาคืนเลยครับในร่างมังกรตรงนี้ครับ โอ้โหเอาโอ้โหดูครับออมสินเคลียร์ creep ตรงนี้ไปครับการเงินเอาจริงต่างกันแค่ร้อยเดียวครับ และเลือดก็เท่ากันอีกครับ แต่เป็นออมสินที่ออกขวานมาก่อนครับ ผมขอเดิมพันด้วยเกียรติครับเอาแล้วซัดเข้าไปเลยครับ ตึงสุดๆครับ พอมันเป็นอี้จงชนอี้จงมันก็อย่างนี้นะฮะ มันมีจังหวะ burst อยู่จังหวะได้เปรียบกันอยู่ครับเพราะฉะนั้นต้องเก็บจังหวะนั้นให้ได้ครับ เอาแล้วใส่ก่อนเลยครับปั่นอีกทีนึงครับเนี่ยแหละครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับมันมีจังหวะที่จะได้เปรียบกันอยู่ครับแต่ต้องทำให้ได้เท่านั้นเองครับ มันไม่ใช่ว่าเอากันไม่ลงครับ ถึงแม้ว่าเชิงจะพอๆกันกับฝีมือจะพอๆกันครับ เรื่องของจังหวะเท่านั้นครับโอ้แล้วสอง step มาก่อนครับงัดไม่โดนครับ ถ้าโดนเรามีเจ็บแน่นอนแต่ว่าป่าไม่โดนทั้งคู่แล้วจะเฉี่ยวขอบกันไปครับตรงนี้ รอผมสู้ไม่ได้คิดอะไรไม่ออกแค่สัญชาตนะญาณสัญชาตญาณ โอ้ยอย่างนี้ผมก็เงียบเลยดิ <laughs> เกี่ยว <laughs> ไม่มีเลยเหรอไม่มีอะไรเตรียมไว้เลยเหรอเอาแล้วโอ้โหตามหินไปก่อนแล้วเอาเอาคืนเลยครับจังหวะเอาคืนแบบนี้ครับแต่ว่าออมสินนั้นยังคงมีแล้วมังกรบินวนกันแบบนี้ครับน่ารักจริงๆฮะเหมือนกัดหางกันอยู่ครับไม่มีใครชนใครครับโอ้แล้วใส่เลยครับจะกดสาบหินหรือเปล่าครับรอ burst damage หรือเปล่าโอ้โดนปาดคืนแบบนี้คงไม่กดแล้วครับรอ combo แน่ๆครับออมสิน โอ้แล้วเริ่มกดดันกันเรื่อยๆครับ เงินมันยาวมาถึง สี่พันแปดร้อย แล้วครับและป้อม ป้อมสีแดงรอบนี้เก่งกว่าสีฟ้าเฉยครับ มันเพราะอะไรครับ พวกเอาไปสองป้อมแล้วครับ เอาแล้วปั่นคืนแล้ว คนเป็นหนังสือ <laughs> คนเป็นหนังอินเดียเลย เอาเลยครับ ปูต้าเดอะวิบวับครับ เออ โอ้ปั่น เทรดได้อยู่เทรดได้อยู่ เอาแล้วได้มังกรแทงไปถึงทีครับปั่นคืนเหมือนกันแล้วปั่นคืนเหมือนกันครับต่างฝ่ายต่างดูเลือดแล้วปั่นไปอีกทีนึงเป็นมังกรเหมือนกันแล้วเป็นมังกรชนเหมือนกันครับเอาแล้วบินวนกันอีกแล้วครับ ให้ตายเถอะ ไปดูป๊อปปี้ต่อแล้วเฮ้ย ตรงนี้ครับ มังกรชนกันมันไม่ใช่ง่ายฮะ เอาแล้วใส่เลยครับปูต้าเดวิวับไม่คิดช้าครับ มีจังหวะก็ต้องเอาแล้วมังกรไม่โดนเมื่อกี้ ใช้โอทีบ่อยไม่ได้เดี๋ยวไม่ขลังเออ เอาแล้วใส่เลยดิงัดไม่โดนด้วยตรงนี้ปั่นได้อีกหนึ่งทีครับแล้ว damage มันจะโอ้ยปั่นเลยเมื่อกี้เกือบตายเหมือนกัน เริ่มเจ็บครับ จะตายเอาแล้วครับ โอ้แล้วใส่เลยครับแบบนี้โอ้โหเอาสุดครับเรียบร้อยครับ ตายไปหนึ่งตัวครับแบบนี้ยังมีโอกาสอยู่ครับปูต้าเดอะวิบวับแต่ป้อมจะแตกก่อนหรือเปล่าครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ห้ามเกินแนวป้อมแรกนะครับปูต้าเดอะวิบวับ ต่อให้ไม่มีป้อมช่วยคุณก็ต้องเอาตัวรอดเองนะครับ อย่าเกินป้อมแรกนะฮะอย่าเกินป้อมแรกนะครับ ใส่ตรงนี้แล้ว ใส่สุดแล้วต้องมีคนเจ็บต้องมีคนตายครับไม่งั้น ไม่รู้ผลครับ เขาขังอยู่แล้วครับถ้าไม่ติดตังเพื่อนโอเคครับ แล้วปั่น ใส่สุดแล้วครับมาดีครับในเมื่อป้อมไม่มีครับ <laughs> เอาอีกแล้ว เอาแล้วครับแทงงัดได้หนึ่งทีหรือเปล่าครับงัดไปก่อนครับมีสาบหินอยู่ด้วยกันทั้งคู่ครับเอาสาบหินก่อนเลยครับอุตาดีวับแล้วงัดคือสาบหินเหมือนกันแล้วงัดได้ปั่นอีกหนึ่งทีครับและแน่นอนครับเป็นออมสินชนะไปครับ ในเมื่อแลกกันแบบนี้ครับโอ้โหออมสิน เรียกว่าคุมเชิงตั้งแต่ต้นเกมครับยัน รอบรองครับ เอาแล้วครับออมสินเป็นฝ่ายชนะครับ